จากตำแหน่งหน้าที่ระหว่างหัวหน้าลูกน้อง วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายทำให้มีสถานะต้องห้าม ระหว่างเขาและเธอ เลื่อนขึ้นมาเป็นคู่นอน แต่คำพูดว่าเรื่องแค่นี้ของเธอ มันกำลังทำให้เขาเสียหน้า เกณฑ์หัวหน้าหน่วยคนใหม่ของเธอ สุขุม นิ่ง ปากร้าย แถมยังดูเย็นชาในบางเวลา หัวหน้าที่ยังไม่ทันได้รับตำแหน่งครบเดือน ก็มีสถานะที่เป็นมากกว่าหัวหน้าขึ้นมา มิวะ ตำรวจสาวที่ดูไม่ค่อยได้งาน เถียงเก่งไปซะทุกเรื่อง แถมยังดื้อมากซะด้วย แต่ความดื้อของเธอมันไม่ได้มีแค่อยู่ในหน้าที่ เพราะแม้แต่บนเตียง เธอก็ยังดื้อ <laughs> เลดี้อ่านจบแล้ว บอกเลยว่าเรื่องอย่าเผลอใจในหน้าที่ของคุณอิสรา บอกเลยว่าหนุบหนับมากๆ เป็นเรื่องสั้นๆที่อ่านเพลินๆ ย่อยง่าย แต่ความแซบความ เอ็น ซี เสิร์ฟฉ่ำนะคะ คือนอกจากอ่านไปจะเอ็นดูความดื้อของลูกสาวแล้ว ก็มีหลายแวบที่ต้องเอ็นดูพระเอกด้วยนะ เอ็นดูความทำทรงทำเข้มของเขามากๆเลย <laughs> สุดท้ายพี่แกก็ต้องแพ้ให้เด็กน่ารักอย่างมิวะอยู่ดี ใครชอบนิยายแนวนี้ตามไปอ่านกันได้เลยจ้า